ช่แต่ว่าเรื่องที่จะมาเล่าวันนี้เนี่ยนะคะนาเคยทานมาถ้าพูดถึงบ้านเรานะเวลาเราพูดบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป กินมาม่า มันจะมีน้ำซุปใช่ไหม
อืม
น้ำซุปมันจะเป็นยังไง
ผมก็นึกถึงถ้าคิดเหมือนกันเนี่ยพอบอกว่ารามยอนก็จะนึกถึงแบบ เนี่ยแหละก็ นูเดิลบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของบ้านเราเนี่ย
เออ ใช่ใช่
นะมันก็จะมีรสที่แบบว่ามีความเค็ม
เค็มๆ
ถ้าแบบ
อืมรสชาติมันก็จะจัดจ้านหน่อย
เดิมๆแบบเดิมๆเลยเนี่ยก็จะแบบมีความรสออกไปทางเค็ม
ใช่
ออกไปทางเค็มนะ
เพราะคืออย่างนี้ค่ะมันมีปรากฏการณ์นี้ขึ้นมานะคือตอนนี้เกาหลีใต้เนี่ยเขาออกมาเตือนนักท่องเที่ยวนะคะที่นะคะ ไปสร้างความเสียหายด้านสิ่งแวดล้อมบนภูเขาในเกาหลีใต้นะคะที่เกิดจากน้ำซุปรามยอนเนี่ยแหละโอ้หลายคนก็อ่านข่าวแล้วก็อ่ะแล้วน้ำซุปรามยอนมันไปเกี่ยวอะไรกับการ
ผมก็ยังนึกไปว่า
สร้างความเสียหาย
มันเป็นแบบว่าร้านไหมแล้วก็แบบลูกค้าเขาไปนั่งในร้านแล้วก็แบบว่ามี การทำความสะอาดกินหมดแล้วอะไรเงี้ยนะฮะก็ผมนึกภาพนั้นนะ
มันจะไปยังไงได้ไงคืออันนี้มันบนภูเขา
ไม่คือผมกำลังคือตอนที่ผมยังไม่ได้ดูเนื้อข่าวแล้วผมก็จินตนาการไปเอ๊ะก็คือถ้ามาทรงนี้ภูเขาเนี่ยเป็นลูกมันมาเลยนะคุณบรรณา
อืม
แล้วมันทำความเสียหายกับทางสิ่งแวดล้อมในมุมไหนคือผมคิดไปอย่างนั้นนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วนักท่องเที่ยวที่ไปเนี่ยไปเยอะขนาดไหนมันถึงไปทำให้สิ่งแวดล้อมเขามีผลกระทบอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เขาบอกว่าภูเขาฮัลลานะคะซึ่งเป็นภูเขาที่อยู่สูงที่สุดในเกาหลีใต้เนี่ย
ครับ อืม
ตอนนี้กำลังเผชิญกับความเสียหายด้านสิ่งแวดล้อมจากสิ่งที่เราไม่คาดคิดนั่นก็คือน้ำซุปบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะหรือว่าน้ำซุปรามยอนเนี่ยนะคะ
อืม อืม
ก็มีรายงานบอกว่าทางสำนักงานอุทยานแห่งชาติภูเขาฮัลลาเนี่ยตอนนี้เขากำลังรณรงค์กระตุ้นให้นักเดินเขาคนที่ชอบไปเที่ยวธรรมชาตินักเดินเขาอย่างเงี้ยนะคะ
แบบแนวเขาเรียกไง <coughs> แบบเดินเดินเดินป่าอย่างนี้เหรอ
แล้วเขาก็ต้องมีพก บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
หรือไปกินง่ายๆบนภูเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมี
แบบ
บนภูเขาเขาจะมีเหมือนจัดบางจุดเขาจะจัดเป็นที่นั่งเหมือนเป็นไม้อ่ะคนก็นั่งพักก็ไปนั่งกินแล้วส่วนใหญ่เขาก็จะกินอะไรง่าย
แบบ คือถ้าเป็นบ้านเราก็แบบภูเขาที่แบบว่าเดินป่าเส้นทางธรรมชาติ
ๆอืม
นะครับที่ลุยๆอะไรอย่างนี้หน่อย
ใช่ใช่
นะปีนๆลุยๆอะไรอย่างเงี้ย
แต่อันนี้มันก็ไม่ได้ถึงกับลำบากอะไรนะมันก็แบบว่าไปท่องเที่ยวได้
แต่ว่าป่า บ้านเรากับบ้านเขานี่เหมือนมันจะไม่ได้เหมือนกันเท่าไหร่ของเขาก็จะแบบว่าไม่ใช่แบบเป็นป่าที่เป็นป่ารกทึบอะไรไม่ถึงขนาด
ใช่ เออประเด็นก็คือว่าที่เขารณรงค์กันก็คือว่าไม่ให้ทิ้งน้ำซุปบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหรือว่าน้ำซุปรามยอน
นั้น
บนภูเขาพื้นดินหรือในลำธารจะไปเททิ้งจะไปอะไรอย่างนี้ไม่ได้
คือช่วย กันรักษา ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
คือกินทานแล้วก็คือแบบว่าคือเก็บหรือว่าทิ้งให้มันเป็นที่เป็นทางหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืมถูกค่ะประเด็นคือมันมีคนไปทิ้งไงนะ
ก็คงจะเหมือนอ๋อ
ประเด็นมันมีคนไปทิ้งมันมีคนไปทิ้งนะคะแล้วก็คือจริงๆเนี่ยเขาก็มีการติดป้ายประชาสัมพันธ์ไว้แล้วแหละว่าห้ามสูบบุหรี่ห้ามทิ้งอาหารและขยะการเข้าพื้นที่โดยไม่ได้รับอนุญาตเรื่องการดื่มเครื่องดื่มบนภูเขา ซึ่งผู้ที่ฝ่าฝืนเนี่ยอาจจะถูกปรับสูงสุดถึง2ล้านวอน2ล้านวอนคิดเป็นเงินไทยประมาณ 50,000 กว่าบาทนะคะตอนนี้เนี่ยมีป้ายรณรงค์การรักษาความสะอาดทั่วเลยแล้วก็มีการเรียกร้องว่านักเดินเขาเนี่ยนะคะก็คือจะต้องใช้น้ำซุปบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหรือว่าน้ำเปล่าเพียงครึ่งเดียวเท่านั้นคือบางทีคือสมมุติว่าเรากินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปปุ๊บเราใส่น้ำไปใส่เยอะเลยแล้วเรากินไม่หมดไงเราทำไงอ่ะ ก็ทิ้งใช่ไหมพอทิ้งแล้วมันยังไงอ่ะไอตัวน้ำซุปเขาบอกว่า น้ำซุปบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยมันมีเกลือในปริมาณมากค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นการที่จะทิ้งลงในดินหรืออะไรก็แล้วแต่หรือทิ้งลงในลำธารเนี่ยเขาบอกว่ามันกระทบกับสิ่งแวดล้อม
อืม
อย่างหนึ่งก็คือว่ามันจะทำให้แมลงน้ำเนี่ยไม่สามารถอาศัยอยู่ในน้ำที่ปนเปื้อนได้
อ๋อสิ่งมีชีวิตที่เขาอาศัยอยู่ในธรรมชาติ ที่แหล่งท่องเที่ยว ภูเขาเนี่ย ฮัลลานี่ใช่ไหมครับมันได้รับผลกระทบใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะ ถูกแล้วส่วนใหญ่อะนักเดินเขาที่ไปเที่ยวที่ภูเขาฮัลลาซึ่งมันอยู่ที่เกาะเชจูเนี่ยเขาก็จะพกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไปทั้งนั้นเลยแบบถ้วยอะ
อ๋อ อืม ผมเห็นในภาพ เห็นในภาพที่เขานั่งกินกันอีกเยอะมากเลยนะ
ใช้แล้วทิ้งอะ ใช่ค่ะ นั่นแหละนะคะแล้วที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมคือภูเขาฮัลลาเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของแหล่งมรดกโลก
อ๋อ
บนเกาะเชจูซึ่งขึ้นทะเบียนโดยยูเนสโกไปแล้วนะคะแล้วรัฐบาลก็บอกว่าเมื่อปีที่ผ่านมาก็มีนักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชมสถานที่แห่งนี้
อ๋อ
กว่า 900,000 คน นี่แหละแล้วตอนนี้คือกระแสนิยมการกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปร้อนๆบนภูเขาอ่ะมันเหมือนมันเป็นกระแสไปแล้วอ่ะคือขึ้นไปต้องกินอ่ะแต่กินแล้วยังไงต่อไง
โอ้ อืม อืมอืม
ถูกไหม ถ้ากินแล้วไม่ช่วยกันเก็บหรือรักษาสิ่งแวดล้อมมันก็จะกลายเป็นว่า ทำลายสิ่งแวดล้อมแทน
ไปทำลาย ทำลายสิ่งแวดล้อมทำลายแหล่งท่องเที่ยว
ใช่ค่ะ
เออ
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 แล้วตอนนี้ไม่รู้ว่ากระแสมันไปยังไงนะเขาบอกว่ากระแสการนิยมการกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปร้อนๆบนภูเขาเนี่ยไม่ได้อยู่แค่เกาหลีใต้แล้วนะมันขยายออกไปแล้วนะตอนนี้มีการไปขายรามยอนบน ยอดเขามัทเทอร์ฮอร์นที่สวิตเซอร์แลนด์แล้วนะคะ